Oh, yes. Wow, wow. Perfect. Love, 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 love.
วันนี้เราจะมาเล่นเกมทายใจจากอาชญากลปล้นโลก3 NowYouSeeMeNowYouDont นะคะ ก็จะมีไพ่มาให้เราเลือกเป็นตัว character หลาย ๆ ตัวจากในเรื่องข้างในก็จะมีอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวเลขตั้งแต่1ถึง60ให้เราลองเลือกดูว่าเราชอบเลขไหนเราคิดไว้ในใจแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นกลไพ่ว่าเราจะทายใจออกมาได้ถูกต้องตามเลขที่เราอยากได้หรือเปล่า เสร็จแล้วใช่ไหมไพ่นี้มีไหมคะอ่ะมี มีไหมอ่ะผู้ยบอกสิวะลองเลือกเลขตั้งแต่1ถึง60ไว้ในใจนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะลองทายดูว่าจะทายถูกต้องไหมเลือกเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วใบนี้มีไหม มีใบนี้ ไม่มี มี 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 ไม่มี ไม่มี เดี๋ยวจะลองทายใจดูนะคะว่าถูกต้องไหม ในเลขทั้งหมดนี้ มีเป็นเลขคี่หรือเปล่าเป็นเลขคี่เป็นเลขคี่ใช่เลข15ไหมคะ ใช่ก็ค่ะ เย้ ลองไปดูกันนะคะกลไพ่แบบนี้ เราก็มีกลเด็ดๆมากมายมากกว่า ในไพ่อีกก็ไปดูกันในโรงภาพยนตร์ได้เลย